สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็ได้ฤกษ์เข้าครัวจ้า มาเฮ็ดกับข้าวง่ายๆ กินจักมื้อ หลังจากบ่ได้เฮ็ดคลิปมาตั้งหลายมื้อละ สิมาผัดกะหล่ำดาวจ้ะ กับหมู แบบง่ายๆ กับข้าว กระเทียมหอมแล้วจ้ะ หมูลง กะหล่ำลงจ้ะบัดนี้ ผัดให้เบิดนี่ละ กับข้าวแบบง่ายๆ จ้ะ ปรุงรสจ้ะ ซีอิ๊วขาว แต่สิบ่ใส่น้ำมันหอยดอกเด้อจ้ะ นี่เป็นซอสเชอรี่ที่เฮ็ดใส่เอง รสดีจ้ะ น้ำตาล ก็ประมาณนี้แหละ รอให้มันนิ่มจักหน่อยก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย สักพักหนึ่งจ้ะ ใส่เกลือก่อนจักหน่อย ใส่หลายอะเค็ม เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยจ้า อร่อยแบบง่ายๆ ร้อนๆ จ้า กินกับข้าวสวย แซ่บๆ จ้า ก็ประมาณนี้แหละจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า